สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ ตอนนี้เรามาถึงร้านนะคะ ดูรองเท้าบูทให้พ่อก่อนค่ะ เอาสั้นนั้นบ่ ทำไมไม่เอาคู่ยาวมันจะได้ใส่พ่อจะเอาอันสั้นบ่
น้อยๆ ตัวใหญ่
โอ้สูงเอาสูงแบบนี้บ่อ๋อ เอาแบบนุ่มแบบนี้นะ
แบบนุ่มแบบนี้บ่มีบ่แบบยาว ยาวๆบ่มีบ่นุ่มแบบ
เออขามันยาวค่ะ
เงา
เอาเลยพ่อเอาแบบไหน
เอาเอาสั้นเอายาว
เลือกเอาโลดตามสบายพ่อ
เอาสั้นเอายาว
ถ้าจะเอาสั้นก็ให้เพื่อนไปเอามาให้
เนี่ยสั้นมาลองเบิ่ง ยาวก็มีหลายครับ
ใส่ใส่เล่นบอลสั้นนี่นะ
เออแต่เล่นเล่นเขา ญี่ปุ่นแถวนะ
<laughs>
หมวกเด้คนนั้น
หมวกก็ซื้อเอาสิ เพราะว่าไปที่นู่นก็แดดเถอะเด้อ เอาแบบที่มีปิดนั่นละมันจึงได้บังแดด
ทหาร
อืมทหารก็เอาโลด <laughs> เก้าอี้แล้วพ่อเก้าอี้เอาไหมเอาไปนั่งนะ เอาแบบนี้บ่ มันจะไม่หักซะบ่เนาะ
เอาแบบไหน
ฮะ เก้าอี้นะบ่
เอาหน่อยไหม
ไม่เอาอันเดียวก็พอเนาะ อันนี้บ่เหรอ มันหักซะบ่ ไหนนั่งดูก่อน มันก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวซื้อรองเท้าบูทก่อนค่ะโอ้แบบนี้ก็มีค่ะหลายแบบมาก นี่เพิ่นเอามาให้เลือกแล้วพ่อ เลือกเอารองเท้าบูทนะ อืม
สิบครึ่ง
สวมดูก่อนบางทีมันไม่ได้เหมือนที่เราคิดเด้อ
เหมือน
มันจกน้อยเถอะ
นั่นน่ะ
มันรวม สิบครึ่งบ่มี
สิบครึ่ง บางทีฝนตกเราก็จะได้ใส่นะคะ
รีบเอามาลองดูไหม
สิบ สิบเฉยๆพ่อ
เลือกเอาแม่เก้าอี้เอาสีนี่บ่ เอา
ก็โอเคอยู่ในนอนน้อยๆกันเนาะ
เอาตัวมันบ่ต่ำโพดบ่
ไม่ต่ำโพด เอ๊ะแบบสีชมพูนั้นก็มีแบบนั้นก็ อ่ะ เห็นอยู่บ่แบบ
แบบนี้มันทนกว่านั้นมั้ง
เออก็เอาอันนี้ละเอาไปนั่งซักอะไรก็ได้แบบนี้นะนั่งอาบน้ำก็ยังได้เลย อันนี้มัน เขาก็มีอยู่แต่กลัวขามันจะหักแบบนี้ <laughs> มันอ่อน แบบเคี้ยวๆนี่นะนี่กลัวขามันจะหักแต่สำหรับแม่นั่งก็ได้อยู่ เอาแบบพ่อนั่นล่ะ เอาสีฟ้านั่นล่ะอันนึง มันจะยกไปตามร่มตามเงาได้สบายมันเล็กดี
เอาสีเขียวเนี่ยครับ
<laughs> เอาสีเขียวเหนียวจับว่ะจ้า
สิบนั่นนะ
สิบสิบไม่ได้ไม่ได้
เออสิบตัว
โอ้ย
ฮะ
ไม่ได้ก็ยังเอาซีเข้าอยู่
เขาบังคับให้ครับ
เออเอานั่นละ
ห้า
ร้อยเก้า
โอ้
แพ็คร้อยเก้า
โอ้เป็นสองร้อยสี่สิบ อืมจัดไป ได้แล้ว หมวกเอาอยู่บ่ ไม่เอาหมวก นี่เอาสีเขียวเนาะ สีฟ้ามันไม่ได้มันเบอร์สิบเฉยๆแกบอกอยู่
เอาเข้าอันนี้บ่ได้
เออนั่นแหละมันไม่ใช่มันไม่พอดี ก็ได้เก้าอี้แล้วนะคะกับรองเท้าบูทค่ะเวลาฝนตกก็ใส่นะคะ
ไปดูไหม
ใส่แล้วมันโลกรอด
ขอบคุณค่ะ กระปุกเอาไปทำหน่อไม้ดองอยู่เนาะค่ะแต่ นี่นะคะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะซื้อต้นดอก ดอก
ต้นใหญ่ๆนี่ครับ
ดอกตูมไม่บานเนี่ยค่ะไปปลูก เห็นมันหักแล้วที่
สามสิบห้าบาท
โอ้เอาสามต้นค่ะ
สามต้นร้อยเลยบ่
เลือกเอาเลยพ่อนี่เลือกเอาต้นใหญ่ๆเลยนี่นี่อันนี้แหละ
อันนี้บ่ใหญ่
จ้าใหญ่ นี่นะคะเอา
ต้นมันคือเบี้ยวใช่หรอ
ดอก เอาดอกเยอะๆเนี่ย เลือกเอารถแล้วให้เลือกอยู่ เอาใบเอาแบบกิ่งเยอะๆ เอาไปสักสามต้นรอบนี้ก็ เดี๋ยวตอนเย็นนี้จัดการปลูกเลยนะคะ
เอาไปแล้วก็ปลูกหมดแล้ว
เอาดอกหลายๆเออเอาดอกหลายๆเดี๋ยวมันก็โป่งเองนะดอกนะ อันนี้แหละพี่นี่ เออง่านี่วะ
ตัวไหนตัวนี้
เออนี่แล้วนี่นี่จับเบิ้งนู่นนี่ดอกงามๆอืม กันนั้นละ
มันคือเอ็นแท้หรอ
จักจังหวะเบิ่งก่อน เขาก็ว่าสิหาอยู่ เห็นมันหักแล้วเอาไปปลูกใหม่เพราะว่าเราจะได้ใช้ในการไหว้นะคะ เอฟ ซี ก็เลยเลือกดูก่อน เดี๋ยวดูก่อนพ่อ หาเอาว่าเจ้าว่างาม ตอใหญ่ๆกิ่งใหญ่ๆดอกเยอะๆ เอาใหญ่บ่ใหญ่แล้วเนาะอันนี้เนาะ ใหญ่แล้วเนาะ
ต้นต้นมัน ต้นนี้ก็ง่ายอยู่
เออเอาตัวนั้นล่ะสวยแล้ว
ต้นนั้นเราออกไว้บ่
เอาออกก็ได้ <laughs> ล้ม
นี่ต้นนี้มันบ่นั่นบ่ตรงจังบ่
เอาเอาออกซะต้นไม่ตรงนะ ต้นนี้ก็สวยอยู่ที่พ่อจับอยู่นะ เดี๋ยวเพื่อนก็ใส่ถุงเดี๋ยวเราเอาไปลงดินเดี๋ยวมันก็งามเอง เอาล้มแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวไปตั้งที่นานู่น
ต้นไหน
เออสามต้นนั่นล่ะ
ดอกลายอยู่แล้วต้นนี้
ซื้อต้นดอกไม้ไปปลูกนะคะนี่
เดี๋ยวอะไร
เดี๋ยวกินข้าวเช้าที่นี่ ยังไม่ได้กินข้าวหิวแล้ว โหมาวันนี้เปลี่ยนแล้วเนาะ วันนี้เห็นผิดหูผิดตา
เพิ่มยัง
เฮ้ยนั่นเดี๋ยวจะบงอยู่บนรถลาว ปาดรถคันใหม่ แม่ค้าขายไก่ออกรถใหม่แล้วนะจ๊ะ <laughs> สวยมากเลยเนาะ ปาดล้อแม็กอีกต่างหาก เรามาแวะกินส้มตำอร่อยค่ะร้านนี้นะคะประจำ รถงามแท้เนาะป่ะนี้
ข้าวเหนียวสองนะจ๊ะ
ค่ะข้าวเหนียวสองค่ะเดี๋ยวหมดค่อยสั่งใหม่ข้าวเหนียวแล้วก็ส้มตำไก่ย่างนะคะกินแล้วค่อยเข้าไปโคกหนองนา นี่นะคะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ